อยากชีวิตดีขึ้นด้วยพลังงานฮวงจุ้ย โดยไม่เสียเงินสักบาท ให้ทำตาม เจ็ด ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หลายๆท่านที่ได้ศึกษาและติดตามข้อมูลต่างๆในศาสตร์ฮวงจุ้ย มาถึงวันนี้น่าจะพอมองภาพออกแล้วว่า สิ่งที่ผมคอยเขียนบทความและทำคลิปออกมามากมาย เพื่อให้ท่านเข้าใจในเรื่องของพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง ที่สามารถนำมาปรับเปลี่ยนพลังงานภายในบ้านของท่านได้ด้วยตนเอง คืออะไร ข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยที่หลายๆท่านได้ศึกษา จะเป็นข้อมูลในเชิงลบที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลเป็นส่วนมาก จนท่านไม่สามารถกล้าที่จะทดลองในสิ่งใหม่ๆ เพราะเกรงว่าจะผิดจากความเชื่อเดิมๆที่ถูกครอบงำมา แต่ในวันนี้หลายๆท่านคงมองออกแล้วว่า การที่ซินแสบางท่านชอบใช้ความกลัวมาสร้างความเชื่อ สุดท้ายกลายเป็นวิธีการหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ย เพื่อขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยที่ปลุกเสกมาในราคาแสนแพง เพื่อหลอกล่อให้ทำแซกีสุสานคนเป็น ในราคาหลายๆล้าน แม้กระทั่งหลอกล่อให้ไปช่วยผ่อนคอนโดมิเนียม ที่ซินแสบางท่านซื้อเอาไว้ โดยอ้างว่าบ้านที่อาศัยอยู่เป็นบ้านยาจก อยู่ต่อไปก็ไม่มีทางร่ำรวย ก่อนที่หลายๆท่านจะหมดศรัทธาในเรื่องของฮวงจุ้ย ผมจะขอนำเสนอวิธีการปรับพลังงานฮวงจุ้ยด้วยตนเอง โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงินสักบาท ไม่ต้องเชิญซินแส และไม่ต้องเชิญผมไปช่วยปรับพลังงานฮวงจุ้ยที่บ้านของท่าน โดยมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ลืมความเชื่อเดิมๆที่ถูกครอบงำด้วยความกลัว การที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยไปยึดโยงกับเรื่องของความเชื่อ ทั้งเรื่องของทางผีผ่าน ธนูลมพิฆาต โดนมุมแหลมของตัวอาคารทิ่มแทง ต้องนอนหันปลายเท้าไปหน้าบ้าน ต้องนอนหันไปทางทิศมังกร ทิศเสือ หรือความเชื่อใดๆก็แล้วแต่ ผมได้ทำบทความอธิบายในเรื่องนี้มาตลอดว่า ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ซึ่งขั้นตอนในการลืมความเชื่อเดิมๆ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะถ้าท่านยังยึดถือในความเชื่อเดิมๆ ท่านก็จะไม่สามารถค้นหาทางออก ค้นหาวิธีการแก้พลังงานที่ส่งผลร้ายภายในบ้านของท่านได้เลย ดังนั้นก่อนที่จะเริ่มปรับพลังงานฮวงจุ้ยบ้านของท่านให้ได้ผลที่สุด ท่านต้องลืมความเชื่อเดิมๆที่ท่านวิตกกังวล เพราะในเมื่อเชื่อแล้วทำตามแล้วไม่ได้ผล ก็ควรจะลืม ควรจะวาง และไม่ต้องนำมาใช้ในการแก้พลังงานฮวงจุ้ยบ้านของท่านอีกต่อไป ขั้นตอนที่สอง ระยะห่างของชัยภูมิที่มีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ย ชัยภูมิภายนอกที่มีผลกระทบต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน จะมีระยะห่างเท่ากับความสูงจากพื้นถึงเพดานของชั้นหนึ่ง เช่น ถ้าบ้านของท่านวัดจากพื้นถึงเพดานชั้นที่หนึ่งได้สามเมตร นั่นแสดงว่าบริเวณรอบบ้านของบ้านท่าน ถ้ามีระยะห่างเกินสามเมตรไปแล้ว ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ซึ่งท่านจะต้องไม่วิตกกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งน้ำที่อยู่รอบบ้าน หม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ห่างเกินสามเมตร จากผนังของตัวบ้าน ขอให้อยู่ในรั้วบ้านของท่าน แต่ถ้าอยู่ห่างจากผนังบ้านเกินสามเมตร สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะไม่ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน แต่ถ้าอยู่ใกล้ตัวบ้านแล้วส่งผลกระทบ ก็จะส่งผลกระทบเฉพาะพื้นที่ส่วนกลางภายในตัวบ้านเท่านั้น ซึ่งถ้าท่านเข้าใจในเรื่องนี้ ท่านก็จะเลิกวิตกกังวลในข้อมูลเชิงลบต่างๆ เกี่ยวกับชัยภูมินอกบ้าน ขั้นตอนที่สาม หาทางเข้าของลมที่ส่งผลดีต่อพื้นที่ส่วนกลางภายในบ้าน เมื่อท่านทำตามขั้นตอนที่หนึ่ง คือการลืมความเชื่อเดิมๆ ก็จะทดลองหาสิ่งที่นำมาแก้ไขพลังงานฮวงจุ้ยบ้านของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านก็จะต้องลืมเรื่องที่เกี่ยวกับชัยภูมิภายนอกตัวบ้านด้วยเช่นกัน เพราะข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยส่วนมากจะยึดโยงกับชัยภูมิภายนอกเป็นส่วนใหญ่ ทั้งในเรื่องของเสาไฟฟ้า หม้อแปลงไฟ ช่องธนูลม หรือทางสามแพร่งเป็นต้น โดยอันดับแรกท่านจะต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่า พลังงานฮวงจุ้ยคืออากาศที่อยู่ด้านนอกตัวอาคาร ที่มีประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัสปะปนตัวอยู่ในอากาศ และเมื่อท่านสร้างบ้านขึ้นมา ตั้งอยู่บนเปลือกผิวโลก บ้านหลังนั้นจะเปรียบเหมือนกล่องประจุพลังงานใบใหญ่ที่ตั้งขึ้นมา โดยจะมีทางเข้าออกของพลังงานก็คือ ประตูและหน้าต่างในผนังของแต่ละด้าน ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว จะมีทางเข้าออกของพลังงานอยู่ทั้งหมดสี่ด้าน แต่ถ้าเป็นทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์ หรือคอนโดมิเนียม จะมีทางเข้าออกของพลังงานอยู่สองด้านเท่านั้น ถ้าเป็นทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์ ทางเข้าออกของพลังงานจะเป็นประตูหน้าบ้านและประตูหลังบ้าน ส่วนคอนโดมิเนียมทางเข้าออกของพลังงานจะเป็นประตูระเบียงหรือหน้าต่าง และประตูเข้าห้องจากทางเดินส่วนกลาง ซึ่งอากาศที่อยู่ภายนอกเมื่อเกิดการไหลเข้าไปภายในตัวบ้าน จะไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก แล้วเกิดปฏิกิริยาที่เป็นค่าพลังงานฮวงจุ้ยที่แตกต่างกัน ในแต่ละองศาการไหลเข้าของพลังงาน โดยในแต่ละทิศมีค่าพลังงานที่แตกต่างกันอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า องศา จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ซินแสจะมาตรวจสอบฮวงจุ้ยบ้านของท่าน โดยไม่วัดองศาตัวอาคารแล้วนำมาคำนวณ เพราะเป็นองค์ความรู้ขั้นพื้นฐานที่ซินแสจะต้องรู้ แต่สำหรับท่านไม่จำเป็นจะต้องท่องจำเกี่ยวกับเรื่องขององศาตัวอาคาร แต่ท่านต้องสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง ในขั้นตอนที่สามนี้ ท่านจะต้องทดลองเปิดให้ลมพัดเข้าทางประตูหรือหน้าต่าง ด้านละหนึ่งสัปดาห์ เพื่อค้นหาทางเข้าของลมที่ส่งผลดีที่สุด โดยท่านจะต้องลืมว่าบ้านของท่านหันไปทางทิศไหน แต่ท่านต้องสังเกตว่าพฤติกรรมบ้านของท่านชอบเปิดประตูหรือหน้าต่าง ให้ลมพัดเข้าพื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้านจากผนังด้านใดมากที่สุด จะนับว่าผนังด้านนั้นเป็นทางเข้าของพลังงาน สู่พื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้าน ถ้าตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา เครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปา ของใช้ภายในบ้าน หรือสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยอยู่เป็นประจำ นั่นแสดงว่าลมหรืออากาศที่พัดเข้าทางผนังด้านนั้นได้นำพาพลังงานที่ส่งผลร้ายไหลเข้าสู่ภายในพื้นที่ส่วนกลางของบ้านท่าน โดยหลักการง่ายๆ ถ้าท่านสังเกตแล้วว่าตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา บ้านของท่านได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนยุคของพลังงาน ท่านก็จะต้องเปลี่ยนทางเข้าของลม ใช้ประตูหรือหน้าต่างที่อยู่ตรงข้ามกับผนังทางเข้าของลมที่ท่านใช้อยู่ในทุกวันนี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทิศหน้าบ้านที่ท่านหันไป เพราะพฤติกรรมผู้อยู่อาศัยในแต่ละบ้านมีความแตกต่างกัน ขั้นตอนที่สี่ หาทางเข้าของลมหรืออากาศที่ส่งผลดีต่อห้องนอนแต่ละห้อง ในขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ถ้าท่านปรับพลังงานได้ถูกต้อง ก็จะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านมากที่สุด เพราะห้องนอนเป็นตำแหน่งที่ท่านเข้าไปอาศัยอยู่นานที่สุด ถ้ามีพลังงานร้ายไหลเข้าไปประจุอยู่ ท่านก็จะต้องนอนดูดซับพลังงานร้ายอยู่ถึงวันละแปดชั่วโมง การที่ท่านค้นพบทางเข้าของพลังงานที่ส่งผลดี แล้วเปิดให้พลังงานไหลเข้ามาภายในห้องนอนของท่าน ก่อนนอนครึ่งชั่วโมงทุกวัน ท่านก็จะได้รับพลังงานที่ส่งผลดีอยู่ถึงวันละแปดชั่วโมงเช่นกัน โดยในขั้นตอนที่สี่ จะสังเกตความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่าขั้นตอนที่สาม เพราะร่างกายของมนุษย์จะไวต่อความสัมผัสการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน ท่านจะต้องแยกห้องนอนออกเป็นแต่ละห้องที่จะต้องหาทางเข้าของพลังงานที่แตกต่างกัน ซึ่งท่านจะต้องเริ่มต้นที่ห้องนอนของท่านเป็นอันดับแรก โดยสังเกตจากพฤติกรรมในแต่ละวันว่าก่อนนอนท่านเปิดให้อากาศไหลเข้าทางผนังด้านประตูห้องนอน หรือชอบเปิดหน้าต่างให้ลมพัดเข้ามาภายในห้องนอนก่อนนอนทุกคืน ถ้าตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา การงานของท่านแย่ลง การเงินมีปัญหามาตลอด ถูกโกงเงินโดยคาดไม่ถึง สุขภาพทรุดโทรม หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มมีปัญหา นั่นแสดงว่าท่านได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนยุคของพลังงาน จากอากาศที่ไหลเข้าไปภายในห้องนอนของท่าน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยประสบปัญหาเหล่านี้ นั่นแสดงว่าพลังงานฮวงจุ้ยภายในห้องนอนของท่าน ได้เปลี่ยนจากที่เคยส่งผลดี แล้วกลายเป็นส่งผลร้าย ท่านก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเปิดให้อากาศไหลเข้าไปภายในห้องนอน ที่อยู่ผนังด้านตรงข้ามจากที่ท่านเคยเปิดให้อากาศไหลเข้ามาก่อนนอนในทุกวันนี้ แต่ถ้าด้านตรงข้ามของท่านไม่มีหน้าต่างหรือประตูที่สามารถเปิดให้อากาศไหลเข้ามาได้ ท่านก็จะต้องทดลองในผนังด้านอื่น แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เช่น ถ้าในทุกวันนี้ท่านชอบเปิดประตูห้องนอนแล้วเปิดแอร์นอนทันที ท่านก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็น เปิดประตูหรือหน้าต่างที่อยู่ตรงข้ามกับประตูห้องนอน แล้วปิดประตูห้องนอนไว้ โดยเปิดให้อากาศไหลเข้ามาสู่ภายในห้องนอนของท่าน ก่อนนอนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ถ้าประตูหรือหน้าต่างของผนังห้องนอนด้านใด เปิดรับอากาศที่ไหลเข้ามาก่อนนอนครึ่งชั่วโมง แล้วส่งผลให้สุขภาพดีขึ้น นอนหลับสบายขึ้น นั่นแสดงว่าอากาศที่ไหลเข้าทางประตูหรือหน้าต่างจากผนังด้านนั้น เป็นพลังงานที่ส่งผลดีต่อห้องนอนของท่าน ท่านก็จะทราบว่าผนังด้านใดภายในบ้านของท่าน เมื่อเปิดรับลมก่อนนอนแล้วส่งผลที่ดี ก็สามารถนำไปใช้กับห้องนอนอื่นได้เช่นกัน แต่ถ้าในห้องนอนอื่นไม่มีประตูหรือหน้าต่าง ในผนังด้านที่ท่านได้ทดลองแล้วส่งผลดี ท่านก็จะต้องทดลองในห้องนอนอื่นๆ จนกว่าจะเจอประตูหรือหน้าต่างในผนังด้านใด ที่เปิดรับอากาศก่อนนอนครึ่งชั่วโมง แล้วส่งผลที่ดี ท่านก็จะทราบได้ว่าในห้องนอนอื่นๆ ควรเปิดประตูหรือหน้าต่างด้านใดก่อนนอน เพื่อรับพลังงานที่ส่งผลดีเข้ามาประจุในห้องนอนแต่ละห้อง ขั้นตอนที่ห้า เมื่อค้นพบทางเข้าของลมในห้องนอนที่ส่งผลดี ให้นอนหันไปรับพลังงานดีในทิศนั้น ในขั้นตอนที่ห้า เมื่อท่านค้นพบทางเข้าของพลังงาน จากประตูหรือหน้าต่างในผนังด้านใดแล้วส่งผลที่ดี ท่านก็จะต้องนอนหันศีรษะไปในทิศนั้น เพื่อที่จะได้รับพลังงานที่ส่งผลดีที่สุด ในส่วนศีรษะของมนุษย์ จะเปรียบดังอิเล็กโทรด ที่เป็นตัวรับคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้า หรือรับพลังงานจากประจุไฟฟ้าที่อยู่ในอากาศ ที่ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก ก่อนที่จะไหลเข้ามาภายในห้องนอนของท่าน ซึ่งท่านก็จะต้องลืมความเชื่อเดิมๆทั้งหมด บางครั้งอาจจะต้องนอนหันปลายเท้าไปหน้าบ้าน นอนหันศีรษะไปหลังบ้าน เพราะเมื่อท่านทดลองแล้วทราบว่าผนังด้านหลังบ้านเป็นผนังที่มีพลังงานที่ส่งผลดีไหลเข้ามา จะต้องลืมข้อห้ามที่ห้ามนอนหันปลายเท้าไปทางหน้าบ้าน หรือบางครั้งเมื่อท่านทดลองแล้ว จะต้องนอนหันปลายเท้าไปทางห้องพระหรือหันศีรษะไปทางเดียวกับห้องน้ำ ท่านก็จะต้องลืมข้อห้ามเหล่านี้ โดยจะต้องทำความเข้าใจว่า ปลายเท้าท่านที่หันไปในทิศทางใดก็แล้วแต่ ภายในหนึ่งกิโลเมตรก็จะต้องเจอห้องพระของบ้านหลังอื่นเช่นกัน กระทั่งห้องน้ำเมื่อท่านหันศีรษะไป ต่อให้ไม่เจอห้องน้ำในบ้านของท่าน ท่านก็จะต้องหันไปเจอห้องน้ำของบ้านหลังอื่นเช่นกัน ขั้นตอนที่หก ปรับพลังงานภายในที่ส่งผลร้ายจากเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ภายในบ้านและในห้องนอน เมื่อท่านค้นพบทางเข้าของพลังงานที่ส่งผลดี ทั้งส่วนกลางของตัวบ้าน ภายในห้องนอนแต่ละห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปคือท่านจะต้องปรับวงจรพลังงานภายในบ้าน โดยท่านจะต้องสังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ภายในบ้าน และภายในห้องนอนของท่านชิ้นไหน ที่อาจจะส่งผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ท่านก็จะต้องนำผ้าสีเทาที่เป็นธาตุตัวกลาง มาคลุมเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่ท่านสงสัยว่าจะส่งผลต่อวงจรพลังงานภายใน ซึ่งถ้าเป็นส่วนกลางของตัวบ้าน ท่านจะต้องทดลองอยู่อย่างน้อยเจ็ดวัน จึงจะเห็นผลว่าเมื่อนำผ้าสีเทามาคลุมเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้แล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปาภายในบ้าน หรือสิ่งของภายในบ้านที่เคยเสียส่งผลที่ดีขึ้น ซึ่งท่านจะต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสีย แต่เมื่อนำไปให้ช่างซ่อมแล้ว พอนำกลับมาก็จะเสียอีกอยู่เป็นประจำ หรือสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำที่เสียอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่เพิ่งเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นใหม่เข้าไป นั่นแสดงว่าสิ่งของต่างๆเหล่านั้นได้รับผลกระทบจากพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน ท่านก็จะต้องนำผ้าสีเทามาทดลองคลุมเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่อยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของบ้านท่าน เช่น ท่านอาจจะใช้โซฟาโทนสีน้ำตาลที่เป็นธาตุดิน หรือใช้โซฟาโทนสีดำที่เป็นธาตุน้ำ และเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ภายในบ้านที่ไปตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องการธาตุดังกล่าว ส่งผลต่อวงจรพลังงานฮวงจุ้ย เมื่อท่านนำผ้าสีเทาไปคลุม ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นส่งผลไปในทิศทางที่ดีขึ้น นั่นแสดงว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นมีผลต่อวงจรพลังงานฮวงจุ้ยภายในพื้นที่ส่วนกลางของบ้านท่าน และที่สำคัญที่สุดก็คือเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนอนของท่าน ซึ่งถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่สุด ก็จะเป็นที่นอนและโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกเงา ที่ท่านต้องนำไปทดลองคลุมผ้าสีเทา และสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยตัวท่านเอง ขั้นตอนที่เจ็ด เสริมพลังงานของธาตุไฟ ด้วยธาตุไม้ เพื่อเพิ่มพลังการงานและการเงินของฮวงจุ้ยยุคเก้า ในฮวงจุ้ยยุคเก้าซึ่งเป็นยุคของธาตุไฟ การที่จะสร้างพลังงานให้ก่อเกิดเป็นธาตุไฟ ซึ่งเป็นธาตุสำคัญประจำยุค ท่านก็จะต้องใช้ธาตุไม้เพื่อให้ก่อเกิดธาตุไฟ โดยท่านจะต้องนำวัสดุหรือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ โมบายไม้ไผ่ ริบบิ้นสีเขียว พรมสีเขียว ไปติดตั้งไว้บริเวณกึ่งกลางของผนังทางเข้าของพลังงาน พื้นที่ส่วนกลางของบ้านท่าน เพื่อดึงกระแสพลังงานของธาตุไฟให้เข้ามาหล่อเลี้ยงภายในบ้านของท่าน ส่วนภายในห้องนอน เมื่อท่านทดลองแล้วทราบว่าผนังด้านใดที่มีอากาศไหลเข้ามาแล้วส่งผลที่ดี ท่านก็จะต้องแบ่งครึ่งในผนังด้านนั้น จากนั้นให้นำริบบิ้นสีเขียว เฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ชิ้นเล็กๆ หรือตุ๊กตาสีเขียว ไปตั้งไว้ในบริเวณนั้น เพื่อส่งเสริมการงาน การเงิน สุขภาพ ของผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอนแต่ละห้อง ทั้งเจ็ดขั้นตอนที่ผมได้นำเสนอมา เพื่อให้ท่านนำไปใช้ในการปรับพลังงานฮวงจุ้ยบ้านของท่าน โดยไม่จำเป็นจะต้องทราบว่าบ้านของท่านหันไปทางทิศใด บ้านของท่านวัดด้วยเข็มทิศแล้วได้กี่องศา เพราะเครื่องมือที่วัดค่าพลังงานฮวงจุ้ยได้ผลที่สุดก็คือ ผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนั้น สามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงของพลังงานได้มากที่สุด ซึ่งในช่วงนี้ที่กำลังเกิดวิกฤตศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะต้องนึกย้อนไปว่า จากความเชื่อเดิมๆที่ท่านวิตกกังวลมาตลอด แล้วท่านทดลองปรับตามที่ได้ดูในทีวี ได้ดูในสื่อต่างๆ หรือเมื่อเชิญซินแสบางท่านมาตรวจสอบบ้าน แล้วสั่งทุบ สั่งรื้อตามอำเภอใจ และจะต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์ฮวงจุ้ยปลุกเสกในราคาแสนแพง แต่สุดท้ายกลับใช้ไม่ได้ผล เพราะพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง สามารถปรับเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตของผู้คนได้ แล้วทำไมศาสตร์ฮวงจุ้ยที่ชอบทุบพื้นห้องน้ำ แล้วนำเสนอว่าห้องน้ำเป็นห้องกักเก็บทรัพย์ แล้วใช้ไม่ได้ผล จนเกิดคำถามในสังคมว่า ซินแสลืมดูฮวงจุ้ยบ้านของตัวเองหรือไม่ เป็นสิ่งที่ท่านต้องนำไปวิเคราะห์เองว่าแท้ที่จริงคืออะไร ในเมื่อสิ่งที่เราวิตกกังวลและกลัวกันมาตลอดนำมาใช้แล้วไม่ได้ผล ท่านก็จะต้องทดลองในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำ ทดลองในสิ่งที่ท่านกลัว เช่น ทดลองนอนหันปลายเท้าไปหน้าบ้าน ทดลองนอนหันไปในทิศที่ไม่ใช่ทิศมังกร เพราะในเมื่อกลัวแล้วทำตามยังใช้ไม่ได้ผล และจะวิตกกังวลต่อไปอีกทำไม ถ้าท่านอยากจะทราบว่าพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงคืออะไร มีวิธีเดียวก็คือจะต้องทดลองและสังเกตด้วยตนเอง เพราะพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง คือพลังงานในเชิงวิทยาศาสตร์ ที่จะต้องเริ่มต้นด้วยการทดลอง พลังงานฮวงจุ้ยไม่ใช่ความเชื่อที่ท่านถูกครอบงำมาตลอด เพื่อหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ย ครับ